ค่ะสวัสดีลูกค้าและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเซตนี้มีทั้งหมด 9 เล่มนะคะเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบและเหล็ก SUP 9 ค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะเล่มที่ 1 เป็นงานโบวี่ตีผิวไฟนะคะลูกค้าความยาวของใบมีดอยู่ที่ 11.5 นิ้วความกว้าง 2.1 นิ้วสันหนา 5.5 มิลนะคะตัวด้ามไม้พยุงลายสวยความยาว 5.5 นิ้วนะคะ สวยงามนะคะมาพร้อมกับ ปลอก PVC พ่นดำนะคะลูกค้าค่ะเซตนี้ราคา 1,190 บาทรวมส่งค่ะ 1,190 บาทรวมส่งค่ะเล่มที่2นะคะเป็นโบวี่ตีผิวไฟความยาวของใบมีดอยู่ที่ 11.1 นิ้วความกว้าง 2.1 นิ้วสันหนา 5 มิลตัวด้ามไม้พยุงความยาว 5.3 นิ้วนะคะ ค่ะทรงสวยมากนะคะมาพร้อมกับปลอก PVC เหมือนกันค่ะลูกค้า ค่ะราคา 1,190 บาทรวมส่งค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม100 บาททุกเล่มนะคะค่ะเล่มที่3เป็นมีดแคมป์ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 11.5 นิ้วความกว้าง 2.2 นิ้วสันหนา 6 มิลตัวด้ามไม้ประดู่ฉลุลายลมไฟความยาว 5.5 นิ้วนะคะลูกค้า สวยงามนะคะงานตีผิวไฟ สวยมากค่ะมาพร้อมกับปลอก PVC เหมือนกันค่ะราคา 1,190 บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่4นะคะเป็นมาเชเต้ตีผิวไฟนะคะลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 11.2 นิ้วความกว้าง 2.2 นิ้วสันหนา 6 มิลนะคะตัวด้ามไม้ประดู่ฉลุลายความยาว 5.5 นิ้วค่ะลูกค้า มาพร้อมกับปลอก PVC ค่ะเซตนี้ราคา 1,190 บาทรวมส่งค่ะ ค่ะเล่มที่5นะคะเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก SUP 9นะคะลูกค้า ค่ะความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.5 นิ้วความกว้าง 2.1 นิ้วสันหนา 5 มิลนะคะตัวด้ามไม้พยุงความยาว 5.3 นิ้วมาพร้อมกับปลอก PVC ราคาเพียง 1,290 บาทรวมส่งจ้า 1,290 บาทรวมส่งนะคะค่ะเล่มที่6นะคะเป็น มีดแคมป์ความยาว 11.1 นิ้วนะคะความกว้าง 2.2 นิ้วสันหนา 4 มิลนะคะตัวด้ามไม้ประดู่ฉลุลายลมไฟความยาว 5.5 นิ้วค่ะมาพร้อมกับปลอก PVC ค่ะ ค่ะเซตนี้ราคาเพียง 1,290 บาทรวมส่งมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม100 บาททุกเล่มนะคะ ค่ะเล่มที่7นะคะเป็นมาเชเต้ ใบลงลายนะคะความยาวของใบมีดอยู่ที่ 11.2 นิ้วความกว้าง 2.2 นิ้วสันหนา 5 มิลตัวด้ามไม้ประดู่ฉลุลายความยาว 5.5 นิ้วค่ะ ค่ะเซตนี้ราคาเพียง 1,390 บาทรวมส่งนะคะใบลงลายจะทำยากราคาจะสูงขึ้นมานิดนึงนะคะลูกค้าค่ะเล่มที่8นะคะเป็นมีดแคมป์ใบลงลายความยาว 12.1 นิ้วความกว้าง 2.4 นิ้วนะคะสันหนา 6 มิลตัวด้ามไม้พยุงลายสวยความยาว 5.7 นิ้วค่ะลูกค้ามาพร้อมกับปลอก PVC ค่ะ ค่ะเซตนี้ราคา 1,390 บาทรวมส่งค่ะ ค่ะเล่มที่9นะคะเป็นแลมโบ้ความยาว 12 นิ้วค่ะความกว้าง 2.4 นิ้วสันหนา 5 มิลตัวด้ามไม้พยุงความยาว 5.5 นิ้วนะคะลูกค้า สวยงามนะคะเป็นงานตีผิวไฟงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบค่ะ ค่ะมาพร้อมกับซอง PVC ราคาเพียง 1,190 บาทรวมส่งค่ะ รับประกันความคมของใบมีดทุกเล่มนะคะ ลูกค้าสนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์ได้เลยค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาททุกเล่มค่ะ สวัสดีค่ะ